สวัสดีค่ะ สาวๆเข้ามาเจอกันนะคะ ทาโร่กับบานเย็นโอ้โห วันนี้จะพาน้องไปอาบน้ำกันนะคะแม่ๆค่ะ
นะคะวันนี้เข้ามาแล้วกดติดตามช่อง
บานเย็นดมใหญ่เลย
นะคะ ฝากน้องบานเย็นด้วยนะคะ ช่อง YouTube น้องพังบานเย็นนะคะพังบานเย็นค่ะ
<laughs> บานเย็นติดทาโร่ใหญ่เลยตอนนี้ทาโร่ยืนนิ่งเลยนะคะ
เย็นๆนะ ทั้งสองคนเลยทั้งสองเลยนะคะ
เดี๋ยวเราจะพาน้องไปอาบน้ำกันนะคะ
เราไปเล่นน้ำกันดีกว่า
แม่ๆค่ะ
ของเรา
เราจะพาน้องไปอาบน้ำกันนะคะ วันนี้หนุ่มๆกับสาวๆนะคะ ทาโร่กับบานเย็นนะคะ แม่ๆค่ะ
แล้วมาสุดยอดอะลุง มาสุดยอดว้าสุดยอดเลยว่ะ
ลากเกาะไว้
<laughs>
ว่าเราเสีย
ทาโร่หนุ่มหล่อของเรานะคะ อายุสิบเก้าปีนะคะ ชื่อจริงชื่อว่าศรีสวัสดิ์นะคะ แม่ๆค่ะ น้องบานเย็น พี่บานเย็นสิ บานเย็นอายุยี่สิบสองปีนะคะ กำลังตามหลังมาเลยตอนนี้ โอ้โห เสียงหวานมาก บานเย็นเสียงหวานมากนะคะ เดินตามพี่ทาโร่ไปนะคะ ตอนนี้ ตอนนี้พี่ทาโร่คือเดินนำแล้ว เดินนำบานเย็นแล้วนะคะ โอ้โห สาวสวยของเรา สาวสวยของเรานะคะ บานเย็นค่ะ น่ารักมากเลย อะไร
ทีวีตังคาถูกนะ
อืม จะลงน้ำแล้วนะคะ สาวๆของเรา ทาโร่หนุ่มหล่อกับสาวสาวบานเย็นนะคะ แม่ๆค่ะ จะลงน้ำแล้ว โอ้ดีใจได้เล่นน้ำ น้องดีใจนะคะ ได้เล่นน้ำ สองหนุ่ม หนุ่มทาโร่กับบานเย็นนะคะ ยืนเคียงคู่กันเนี่ยโห เหมาะสมกันจริงๆ เหมาะสมกันจริงๆ ทาโร่กับบานเย็น ทาโร่มีแอบไปจีบนะคะ
ลงไปนอนเร็ว
แอบ แอบไปจีบบานเย็น
โอ้ใจเย็นๆหน่อย
ลงไปนอนเร็ว นี่ ลงไป
ลงไปแล้วทั้งคู่
เล่นน้ำ
ลงไปแล้วนะคะ ทาโร่คืออึใส่น้ำแล้วนะคะแม่ ทาโร่อึใส่น้ำแล้วนะคะ
นอนลง นอนลง
ตอนนี้บานเย็นบังทาโร่แล้ว โอ้โห มีงวงทาโร่ออกมา
นอนลงเร็ว
อยู่เฉยๆไม่ได้เลยนะคะ
นอนลง
บานเย็นเขินทาโร่อยู่นะคะ ไม่กล้า <laughs> ไม่กล้าแสดงออกเลยตอนนี้บานเย็น ทาโร่คือเล่นอยู่ข้างหลัง ทาโร่เป็นหนุ่มนะคะ อายุสิบเก้าปี บานเย็นอายุยี่สิบสองปีนะคะแม่ๆค่ะ นานๆทีน้องจะได้เจอเพื่อนนะคะ นานๆทีจะได้เจอเพื่อนด้วยกัน มาอาบน้ำเล่นน้ำกันนะคะ โอ้โห ทาโร่ บานเย็นมุดน้ำแล้ว ทาโร่แบบยังตีน้ำอยู่เลย ทาโร่ตีน้ำแรงมาก น้องจะเล่นแบบแรงมากเลยนะคะ บานเย็นมุดน้ำนะ บานเย็นมุดน้ำเลย อะไรอะ มาใกล้กันอีกแล้ว ทาโร่กับบานเย็นหนุ่มสาวของเรา
นี่ แล้วก็ว่าดีเส้นขาก็ดอกกูไอ้ที่ตัวอยู่ตัวตัว ไอ้นี่มุกที่ตัว ตัวดอกตัวตัวเลยมันเตะ นอนลงเร็วนอนลง นอนลง แยบลง แยบ แยบลง
โอ้โห เหวี่ยงแรงมาก ทาโร่ถอยไปเล่นลึกๆนะคะ ตรงนี้คือไม่สะใจทาโร่ ทาโร่ถอยไปเหวี่ยง โอ้โห เหวี่ยงแรงมากไหม ถอยไปเล่นคนเดียวนะคะ ตอนนี้ น้องชอบเล่นน้ำลึกๆเข้าไปคือเล่นเล่นคนเดียวเลย ตอนนี้บานเย็นคืออยู่ตรงนี้ ทาโร่อยู่นู่นไกลมาก ทาไม่สะใจทาโร่นะตรงนี้ ทาโร่เล่นแบบสะใจมากไหม เล่นแบบไม่สนใจสาวแล้วตอนนี้ไม่สนใจสาวเลย ไม่สนใจบานเย็นแล้ว บานเย็นไม่กล้าลงไปนะคะ เดี๋ยวเห็นทาโร่จะลงไปตามทาโร่ไหม จะเดินไปตามทาโร่ไหม
จากกันเนี่ยเป็นคือเลย เป็นคือนอนนอนแล้ว
บานเย็นตอนนี้เดินไปหาทาโร่แล้วนะคะ เห็นหนุ่มไปตรงไหนอยากไปด้วยบานเย็น ทาโร่คือชอบแบบตรงลึกๆนะคะ น้องเล่นแรงนะคะ ทาโร่เล่นแรง ชอบเล่นน้ำ เอาค้างกัน หยุดกันตอนนี้นิ่งกันแล้ว นิ่งกันแล้วนะคะ ตอนนี้ เหนื่อยเล่นน้ำเหนื่อย ทาโร่เหมือนเหนื่อยเลย เหมือนเล่นน้ำเหนื่อยเลยทาโร่ เรามาอาบน้ำเล่นน้ำชีกันนะคะ น้องช้างนิ่งกันทั้งสองตัวเลย ทาโร่มุดน้ำแล้วนะคะ ตอนนี้ มุดน้ำ บานเย็นคือเดินไปหาทาโร่แล้ว เอาแล้ว บานเย็นเดินไปหาหนุ่มๆแล้วนะคะ บานเย็นเดินไปหาหนุ่มทาโร่แล้ว
มามามา มา
น้องพากันไปไกลนะคะ
กันที่ลองตาทาลูจะลองได้มา
ไปลึกนะคะ
มาเลยมา มาเร็ว
คุณตาเรียกเรียกพี่ทาโร่นะคะ
มา
น้องเขาไปลึก ไปเล่นไกลหน่อย
ยังมองจะลองให้ยังให้ไปลองนี้
ลองนี่
อืม
ออมจนตัว
มามา มา
หนุ่มสาวเข้าไปจีบกันแล้วตอนนี้
มาละ มา
เล่นมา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 เล่นมา
มา
ทาโร่เล่นแรงอีกแล้ว โอ้โห ฟาดแรงมากเลยทาโร่
มา มา มา
บานเย็นคือวิ่งขึ้นมาเลยนะคะ
อียเพื่อกินตัวตี เพื่อเพื่อซาซาเลย
บานเย็นเดินขึ้นมาแล้ว ทาโร่ก็ขึ้นมาตามนะคะ ตอนนี้
เป่าเร็วเป่า เอา นอนอีกเลยเขา
<laughs> เล่นกันแล้วตอนนี้ ทาโร่กับบานเย็นนะคะ
เอาเออเอา
โอ้โห
เออ
ทาโร่กับบานเย็นนะคะ
ทาโร่นะคะวันนี้เราจะพาทาโร่มาเล่นน้ำนะคะ อยากรู้ว่าทาโร่กับบานเย็นเนี่ยเจอกันท่าทางเป็นยังไง
ฝากช่อง YouTube ของทาโร่หน่อยนะคะ พี่ช้างทาโร่นะคะ กดติดตามเพจ Facebook ด้วยนะคะ พี่ช้างทาโร่นะคะ น้องจะมีไลฟ์สดขายผลไม้ทุกวันนะคะ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาและ สิบหกนาฬิกานะคะ หนึ่งตะกร้า ห้าสิบ คะแนนนะคะ แม่ๆแวะมาอุดหนุนผลไม้น้องได้นะคะ สามารถสั่งจองออเดอร์ได้นะคะ inbox ทักแชทมาหาเราได้นะคะ แม่ๆค่ะ
ไม่เบานะคะ
<laughs> เล่นแรงกันมาก
สนุกมากเลยนะคะ